สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อ การหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยวิธีการตั้งคูณนะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมา เราหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยวิธีการใดคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะหาคำตอบโดยการตั้งคูณนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หนึ่งจุดสอง คูณ ห้าจุดเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะให้นักเรียนพิจารณาทศนิยมเหมือนเป็นจำนวนนับทั่วไปก่อนนะคะ หนึ่งจุดสอง ให้นักเรียนคิดเป็น สิบสอง นะคะ ห้าจุดเจ็ด นักเรียนก็คิดเป็น ห้าสิบเจ็ด นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนการตั้งคูณได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง คูณ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวคูณของเรามีอยู่กี่หลักคะนักเรียน มีอยู่สองหลักค่ะ นั่นก็คือหลักหน่วยและก็หลักสิบนั่นเองนะคะต่อไปเราจะมาเริ่มพิจารณาการคูณในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ ซึ่งก็คือ เจ็ด ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ค่ะ เจ็ด คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บวกทด หนึ่ง ก็กลายเป็น แปด นั่นเองค่ะ จากนั้นพิจารณาการคูณต่อในหลักสิบนะคะ นั่นก็คือ ห้า ที่อยู่ในหลักสิบค่ะแต่อย่าลืมว่าเราพิจารณาการคูณในหลักสิบ ดังนั้นเราจะเติมศูนย์ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่งตัว จากนั้นเริ่มคูณค่ะ ห้า คูณกับจำนวนที่อยู่ทางขวามือสุดก่อนก็คือ สอง นะคะ ห้า สอง เท่ากับ สิบ ใส่ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง เท่ากับ ห้า บวกทด หนึ่ง ก็เป็น หก นั่นเองนะคะ เมื่อเราหาผลคูณในหลักหน่วยและหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราจะทำยังไงต่อคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราจะนำผลคูณมาบวกกันนั่นเองนะคะ สี่ บวก ศูนย์ เท่ากับ สี่ ค่ะ แปด บวก ศูนย์ เท่ากับ แปด ค่ะ หก ไม่ได้บวกกับจำนวนใดก็จะเท่ากับ หก นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาพิจารณาค่ะ หนึ่งจุดสอง คูณ ห้าจุดเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดสอง เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ห้าจุดเจ็ด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งเช่นกันค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการคูณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เก่งมาก ดังนั้น ที่เราหาผลคูณได้ หกร้อยแปดสิบสี่ นะคะ เรามาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม สอง ตำแหน่งได้นั่นก็คือ หกจุดแปดสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ หกจุดแปดสี่ ค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูทศนิยมให้กลายเป็นจำนวนนับทั่วๆไปค่ะ นั่นก็คือ สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ตัวคูณมีสองหลักนะคะ นั่นก็คือหลักหน่วยและหลักสิบค่ะ ดังนั้นเราจะเริ่มการคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ นั่นก็คือ สาม ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ ใส่ห้าทดหนึ่งค่ะ ต่อไป สามคูณหนึ่ง เท่ากับ สาม นั่นเอง บวกทดหนึ่งก็กลายเป็น สี่ ค่ะ เมื่อพิจารณาการคูณในหลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว เราจะไปต่อในหลัก สิบ นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นที่จะคูณในหลักสิบ อย่าลืมเติม ศูนย์ ก่อนนะคะ ห้า สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ค่ะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ต่อไป สองคูณหนึ่ง เท่ากับ สอง บวกทดหนึ่งก็กลายเป็น สาม นะคะ จากนั้นเมื่อเราหาผลคูณในหลัก หน่วยและหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราทำยังไงต่อคะ นำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันค่ะ ห้าบวกศูนย์เท่ากับ ห้า สี่บวกศูนย์เท่ากับ สี่ นะคะ และ สาม ไม่ได้บวกกับจำนวนใดเลย ก็จะเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้น สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า นะคะ มาพิจารณาค่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม นะคะ หนึ่งจุดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน หนึ่ง ตำแหน่ง สองจุดสาม เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งเช่นกันค่ะ ดังนั้นผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย สอง ตำแหน่งเยี่ยมมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ สาม ร้อยสี่สิบห้า เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม สอง ตำแหน่งนั่นก็คือ สามจุดสี่ห้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สามจุดสี่ห้า นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สามกันเลยค่ะ สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า ค่ะ เหมือนเดิม ให้ดูเป็นจำนวนนับทั่วไปนะคะ นั่นก็คือจะเป็น สามสิบเก้า คูณ สองร้อยห้า ค่ะ ซึ่งนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ดังนี้นะคะ ซึ่งคุณครูจะนำ สองร้อยห้า เขียนไว้ด้านบน และ สามสิบเก้า เขียนไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อความรวดเร็วและความสะดวกในการคูณค่ะ คุณครูจะนำจำนวนที่มากกว่าไว้ด้านบนค่ะ จากนั้นมาสังเกตตัวคูณค่ะนักเรียน ตัวคูณมีอยู่กี่หลักคะ มีอยู่สองหลักนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะพิจารณาการคูณทีละหลัก โดยมีหลักหน่วยและก็หลักสิบนะคะ เริ่มพิจารณาการคูณที่ เก้า ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เก้าคูณห้า เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทด สี่ ค่ะ จากนั้น เก้าคูณหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ เก้าคูณศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ บวกทด สี่ ก็กลายเป็น สี่ ค่ะ เก้าคูณสอง เท่ากับ สิบแปด นะคะ นักเรียนก็เขียน หนึ่ง แปด ได้ตามลำดับเลยค่ะ เมื่อคูณในหลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว เราจะคูณต่อในหลักสิบค่ะ เมื่อคูณในหลักสิบอย่าลืมเราจะต้องเติมศูนย์ที่ผลลัพธ์ด้านล่าง หนึ่ง ตัวนะคะ จากนั้นเริ่มคูณหลักที่อยู่ทางขวามือสุดเลยค่ะ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ค่ะ คูณในหลักถัดไปนะคะ สามคูณศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ บวกทด หนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไป สามคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ เมื่อคูณกันในหลักหน่วยและหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราจะนำผลคูณมาทำยังไงกันคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ ห้าบวกศูนย์ เท่ากับ ห้า ค่ะ สี่บวกห้า เท่ากับ เก้า ค่ะ แปดบวกหนึ่ง เท่ากับ เก้า ค่ะ หนึ่งบวกหก เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ดังนั้น สองร้อยห้า คูณ สามสิบเก้า เท่ากับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาค่ะ สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า นะคะ สามจุดเก้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งเก่งมากค่ะ สองจุดศูนย์ห้า ล่ะคะ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สอง ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เอ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกับทศนิยม สอง ตำแหน่ง ผลลัพธ์จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน เป็น สาม ตำแหน่งนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม สาม ตำแหน่งได้ ก็คือ เจ็ดจุดเก้าเก้าห้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ เจ็ดจุดเก้าเก้าห้า นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปเราจะมาสรุปด้วยกันนะคะ การคูณทศนิยมกับทศนิยมทำได้ เช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับค่ะ โดยอาจจะกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักนะคะ แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นข้อสังเกตนะคะ ดังนี้คือ การคูณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับ หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ผลคูณที่ได้จะเป็น สอง ตำแหน่งค่ะ และการคูณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม สอง ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัด มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณโดยการตั้งคูณนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ